ซูซูกิตอกย้ำภาพผู้นำอีโคคาร์เมืองไทย เปิดตัว New Suzuki Swift ภายใต้แนวคิด Power You Up แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ Up Power ให้ออกไปสนุกกับชีวิต ราคาเริ่มต้น 557,000 บาท ซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทย เดินหน้ารุกตลาดรถยนต์เต็มสูบรับต้นปี แนะนำ New Suzuki Swift Sport Eco Car รุ่นล่าสุดอย่างเป็นทางการในประเทศไทย ชูแนวคิด Power You Up แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ ด้วยสมรรถนะที่เหนือระดับ สัมผัสได้ถึงความสปอร์ตสุดร้อนแรง กับเครื่องยนต์ K12M พร้อมเทคโนโลยี Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect ดีไซน์สปอร์ตรอบคัน อัพทุกความสนุกตลอดการเดินทาง ด้วยห้องโดยสารสไตล์สปอร์ตพรีเมียม ระบบ entertainment ครบครัน ในราคาเริ่มต้น 557,000 บาท ตั้งเป้ายอดขาย 12,000 คัน สู่การเป็นหนึ่งในผู้นำตลาดอีโคคาร์เมืองไทย คุณผู้ชมที่สนใจ ติดต่อได้ที่ผู้แทนจำหน่ายซูซูกิทั่วประเทศกว่า 130 แห่งแล้ววันนี้
ครับสำหรับ New Suzuki Swift นั้นเป็นการเริ่มต้นปี 2021 ของเรา หลังจากปีที่ผ่านมานั้นทาง Suzuki Motor ประเทศไทยได้มีการออกจำหน่ายรถยนต์หลาย ๆ รุ่นรวมถึง Suzuki Swift GL Max Edition ด้วยนะครับ ในปีนี้เรามุ่งมั่นว่า Suzuki Swift จะมาต่อยอดความสำเร็จในปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งรุ่น Suzuki Swift นั้นเป็นรถ Flagship Model ที่ทาง Suzuki เองประสบความสำเร็จตั้งแต่เราเริ่มทำการจำหน่ายในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2012 ซึ่งในปีนี้การเปิดตัวของเรานั้นเรามุ่งมั่นที่จะสร้างยอดขายถึง 12,000 คัน จากยอดขายรวมนะครับทั้งสิ้น 30,000 คัน ซึ่งนั่นหมายความว่า Suzuki Swift สำคัญกับเรามาก และในคราวนี้นั้นเราได้เพิ่มหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้ Suzuki Swift มีความโดดเด่น จากแง่มุมที่มีความโดดเด่นอยู่แล้วในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นตัวถัง Heartect นะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีโครงสร้าง TECT และรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ ในด้านความปลอดภัยที่มาอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยถึง 6 ตำแหน่ง และรวมถึง Hill Hold Control ระบบการช่วยขับเคลื่อนบนทางลาดชัน แต่วันนี้สิ่งที่มาใหม่กับ New Swift นั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภายในและภายนอก โดยเฉพาะภายนอกทุกคนจะเห็นได้อย่างชัดเจนในแง่ของภาพลักษณ์ที่สวยงาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสะดุดตามากยิ่งขึ้นกับกระจังหน้าโครเมียมใหม่นะครับ และรวมถึงล้อปัดเงาขนาด 16 นิ้ว และรวมถึงภายใน ซึ่งแน่นอนว่าดีไซน์เป็นแบบเรียบหรูนะครับ ก็คือดำสลับกับคาร์บอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้างในเนี่ยจะขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของ Entertainment วันนี้เรามาพร้อมกับจอขนาด 8 นิ้วนะครับ ซึ่งรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ วันนี้ความ บันเทิงต่างๆในรถเนี่ยจัดเต็มอย่างมากมาย เราวางเป้าหมาย Suzuki Swift ในครั้งนี้ที่เดือนละ 1,000 คัน นั่นหมายความว่าตลอดทั้งปี เรามีมุมมองที่จะขายมากกว่า 12,000 คัน ซึ่งแน่นอนว่าในปีที่ผ่านมาเราขาย Suzuki Swift ประมาณ 10,000 คัน การเติบโตอยู่ที่ประมาณ 20%มุ่งมั่นมองว่า Suzuki Swift นั้นจะเป็นตัวตอบโจทย์ในยุค New Normal สำหรับหลาย ๆ ท่านที่อยากจะซื้อหารถ Compact Car ที่มีคุณภาพ แล้วก็ราคาเข้าถึงได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการดีไซน์ที่โดดเด่น ประสิทธิภาพการใช้งานอย่างปลอดภัย เพราะฉะนั้นในส่วนของการบริการหลังการขายของเรานั้น เราก็มุ่งมั่นที่จะพัฒนาควบคู่กันไป เพื่อให้สอดคล้องกับจำนวนยอดขายที่เพิ่มขึ้นของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในปัจจุบันนั้นเรามีเครือข่ายผู้จำหน่ายที่รองรับบริการทั้งก่อนและหลังการขายที่ได้มาตรฐาน 130 แห่งทั่วประเทศ แต่ภายในปี 2022 ในเดือนมีนาคมนั้น เรามุ่งมั่นที่จะขยายให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็น 140 แห่งครับ เพื่อเป็นการตอบรับกับการเปิดตัวรถยนต์ New Suzuki Swift ใหม่ในครั้งนี้นะครับ เราได้จัดเซลล์โปรโมชั่นดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยเพียง 1.99 เป็นดอกเบี้ยพิเศษสำหรับการผ่อนชำระ 4 ปีนะครับ และรวมถึงถ้าท่านสะดวกที่จะเริ่มต้นผ่อนชำระที่ขั้นต่ำที่ไม่แพงมากนักนี้เราสามารถทำได้โดยเริ่มต้น 3,333 บาทเท่านั้นนะครับ